ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะลามต่อมน้ำเหลืองลามตับลามไปปอดแล้วก็กระดูกค่ะนงรักนะคะบุญเก่าอายุห้าสิบสองปีค่ะอาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ
ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศสามสิบแปดป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปีสี่สองมันเข้าปอดเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือยี่สิบสองโลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยป้าดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน
ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะลามต่อมน้ำเหลืองลามตับลามไปปอดแล้วก็กระดูกค่ะนงรักนะคะบุญเก่าอายุห้าสิบสองปีค่ะอาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะด้วยปัญหาสุขภาพนะคะเมื่อสามปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะแล้วก็ไปทำการตรวจตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรมทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่สองที่เต้านมต่อมน้ำเหลืองตัดสินใจหาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสงแล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไปหนึ่งปีก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้ หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉินด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะแล้วก็แอดมิดสิบเก้าวันค่ะเดรนน้ำออกเจ็ดลิตรเนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้วในช่วงเวลาสิบเก้าวันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะสุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปอดไม่ว่าจะเป็นกระดูกแล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่สี่ plus นะคะยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะสาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเองซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าเข้าชิปค่ะเช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกเช้าหยุดซึ่ง การพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะก็ในเมื่อเป็นสี่ plus แล้วใช่ไหมคะไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะแต่ทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไวแต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะสี่แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอดพอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวมไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะแล้วก็ควบคู่กับการทำคีโมครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ะค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รักษามาใช้เวลาแปดเดือนค่ะค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะในร่างกายเนี่ยค่ะช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการการทำคีโมนะคะผลเลือดหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอที่รักษาค่ะถามว่าไปทานอะไรมาจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะเพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะเคยเจอเนาะว่าให้หยุดนับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไงคือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆไม่ซุดไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่าทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวันแล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวันพอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะครบคอร์สขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะไม่มีอาการข้างเคียงเลยนอกจากผมที่ร่วงเพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้แปดเดือนค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์คือตรวจทุกเดือนค่ะเพราะระยะสี่ลามไปทุกที่แล้วเนี่ยหมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้งค่ามะเร็งตอนนี้เหลือสองไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะสำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็งหรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะอย่าเพิ่งช็อกอย่าเพิ่งตกใจค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมากทางเลือกก็มีอีกหลายทางปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหนหรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กันผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้นเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะสุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้นหมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่างหมอก็ไม่การันตีนะคะว่าเราจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะลองศึกษาดูนะคะมีทางเลือกมีทางรอดค่ะ
โรคมะเร็ง ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศสามสิบแปดป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปีสี่สองมันเข้าปอดเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือยี่สิบสองโลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยป้าดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาผ่าเปิดหน้าท้องปีสี่เจ็ดใช่ไหมคะลูกสาวก็พาขึ้นไปบ้านนอกแล้วไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ป้าดวงก็นอนรถกระบะไปเลือดก็ไหลเต็มหลวงพ่อน้ำตาไหลเลยหลวงพ่อที่บ้านป้าดวงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ย มึงไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยคือไม่รอดแล้วเราพูดแล้วมันขนหัวลุกท่านก็รดน้ำมนต์ให้แล้วก็กลับลงมาเพราะลูกสาวดีมากถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพราะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนำว่ามีอาหารเสริมลูกเขยมาซื้อไปป้าดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัวนี้ไปกินอาทิตย์เดียวป้าดวงรู้สึกลุกขึ้นไม่น่ามืดละปากรู้สึกว่าจางลงแผลที่เป็นขาวๆลอกๆมันจะแดงแล้วตอนเนี้ยป้าดวงกินข้าวต้มได้ถ้วยหนึ่งละแต่ก่อนกินไม่ได้กินได้แต่น้ำลุกไม่ได้หน้ามืดพอมาถึงปีสี่แปด กลับไปหาหมอหมอหมอคนที่บอกว่าป้าไม่รอดเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยคนที่ตัดนมพร้อมกันตายไปหมดแล้วป้าดวงก็เลยบอกเลยบอกคุณหมอว่าเนี่ยไปทานอาหารเสริมตัวนี้เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกทานไปต่อเพราะหมอเนี่ยเขาจะรักษาไปตามอาการเขาจะไม่รับรองว่าเราหายรักษาไปตามอาการของหมอจริงๆพูดได้เลยพศสี่แปดพศ สี่เก้าป้าดวงก็หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่เนี่ยพอไปปีห้าศูนย์ จะไปเช็คหมดเลยค่ะ มดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเชื้อมะเร็งไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ